สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ GPX นะครับเราก็ทำคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐานทุกคันนะครับว่าเข้ามาอาการเป็นยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับลูกค้าบอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับคันนี้ เราตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เราสตาร์ทให้ดูนะครับ ไฟไม่มาหัวเทียนนะครับไฟไม่มาหัวเทียนนะครับแล้วก็หัวฉีดเราจะ test ให้ดูนะครับ หัวฉีดก็น้ำมันไม่ออกนะครับ เบื้องต้นไฟไม่มาหัวฉีดไม่มานะครับสันนิษฐานว่าเป็นกล่องนะครับ ตัวนี้ก็ตอนแรกแบตหมดนะครับไฟไม่พอนะครับผมทำการชาร์จแบตให้แล้วนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับเสียบ ด็อกเตอร์นะครับ OBD2 นะครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับอ่านค่าไม่ได้ครับไม่อ่านนะครับไม่รู้ว่ากล่องคันนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนเบื้องต้นนะครับเปิดกุญแจนะครับ เสียงปั๊มติ๊กก็ไม่ดังนะครับน่าจะเป็นกล่องหลักนะครับไม่สั่งงาน หรือปลั๊กกล่องไหมอันนี้ก็ต้องเทสดูอีกทีนะครับต้องทำการรื้อมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็ถ่ายส่งให้ลูกค้าดูก่อนนะครับอาการในเบื้องต้นนะครับ เรามาอัปเดตคันนี้ต่อนะครับเป็น GPX Drone นะครับเมื่อวานเรา ถ่ายไว้แล้วนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับไฟ หัวเทียนไม่มา ไฟ ไม่มาคอย ไฟไม่มาปั๊มติ๊ก น้ำมันไม่ออกหัวฉีด เดี๋ยวเรามาดูครับหลังจากการแก้นะครับ หัวฉีดมานะครับน้ำมันมา เราให้ดู นะครับน้ำมันมา น้ำมันมาไฟมานะครับ รางหลุดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาซ่อมตรงนี้ต่อตอนนี้น้ำมันมาไฟมาก็ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรา มาไล่เช็คอาการอื่นต่อครับ หลังจากที่เราแก้เรียบร้อยนะครับก็ มาลองสตาร์ทดู ติดแล้วนะครับตอนนี้ก็ ใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็ เดี๋ยวประกอบชุดสีส่งงานได้นะครับเบื้องต้นนะครับก็ มีชุดรีเลย์นะครับผิดปกตินะครับกล่องนะครับแล้วก็ ไฟไม่มาหัวเทียนไฟ ไม่มาปั๊มติ๊กแล้วก็ระบบน้ำมันไม่จ่ายนะครับอันนี้ก็แก้ให้เรียบร้อยนะครับก็สตาร์ทติดได้ปกตินะครับ ก็สามารถส่งงานได้ครับฝากด้วยครับอู่ช่างหนึ่ง
ถ้าชอบคลิปดีๆ จากทางร้านก็ฝากติดตาม Facebook ของผม และช่อง YouTube ของร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ